วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันหลบหนี นาโอโกะและลุงจิโร่แอบไปที่ฐานทัพของผู้หญิงคนนั้น แล้วลุงจิโร่ก็เปิดแผ่นไม้ขึ้นมา ดูเหมือนห้องจะเต็มไปด้วยกล่องไม้ แล้วก็พบผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในห้องเล็กๆเพียงห้าตารางเมตร เธอถูกจำคุกนานกว่าสิบปี กินดื่มและนอนที่นี่ทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นกักขังหญิงสาวไว้ คือการเลี้ยงดูเธอให้เป็นทายาทของเขา พวกเขาเตรียมที่จะพาหญิงสาวออกไปจากเกาะแห่งนี้ แต่เมื่อเราไปถึงชายหาดเราก็ค้นพบมัน เรือคายักของพวกเขาถูกหินทับก้นทะเล นาโอโกะคิดเลขได้อย่างรวดเร็ว ต้องการใช้ประโยชน์จากหลักการเคลื่อนย้ายหินของผู้หญิง ใช้เชือกดึงหินที่บรรทุกเรือคายักขึ้น พวกเขาพบเชือกหยาบๆ ปลายด้านหนึ่งผูกติดกับก้อนหินบนเรือคายัก อีกด้านผูกติดกับหินบนหน้าผา พวกเขางัดเปิดหินให้กลิ้งลงมาตามหน้าผา หินที่กดทับเรือคายักก็ดึงขึ้นได้ง่ายเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เรือคายักจึงสามารถลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้ พวกเขาออกจากเกาะไปอย่างราบรื่น และพาหญิงสาวกลับไปที่หมู่บ้าน แต่หญิงคนนั้นก็ตามทันจนไปถึงหมู่บ้าน เพื่อปกป้องหญิงสาว นาโอโกะเสนอที่จะแข่งขันกับผู้หญิงคนนั้น หากสามารถทำให้ศาลบนภูเขาหายไปได้ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณควรออกไปจากเกาะนี้ทันที ผู้หญิงคนนั้นตกลงที่จะต่อสู้ นาโอโกะเปิดม่านขึ้น ไม่กี่วินาทีต่อมาก็ดึงม่านออกอีกครั้ง วัดก็หายไปจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นและผู้ช่วยของเธอดูตกตะลึง จริงๆ แล้วนี่เป็นเพียงการใช้ประโยชน์จากหลักการหักเขิงแสงเท่านั้น ขั้นแรกให้ฉายวิหารที่อยู่อีกด้านหนึ่งลงบนกระจกหน้าต่าง จนกระทั่งนาโอโกะเปิดม่านขึ้น โดยวิธีการถอดปริซึมด้านหลังทั้งสามออก เมื่อนั้นวัดก็จะดูเหมือนหายไป แต่เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มั่นใจ เธอต้องการเปรียบเทียบเทคนิคการหลบหนีที่น่าตื่นเต้นกว่ากับนาโอโกะ ยังคงเป็นทริคเหมือนครั้งที่แล้ว ใช้กล่องเพื่อล็อกคนเข้าไปข้างใน ใครหนีได้เร็วกว่าก็ชนะ ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในท้ายรถก่อน ถึงเวลาเปิด ใครได้หายไป นาโอโกะตรวจดูรอบๆ และไม่มีการค้นพบอวัยวะลับใดๆ เธออยากรู้อยากเห็นมาก ตัดสินใจเข้าไปข้างในแล้วลองดู นี่คือเวลาของผู้ช่วยผู้หญิง ต้องการใช้โอกาสนี้กำจัดนาโอโกะ ดังนั้นกล่องไม้ทั้งหมดจึงถูกไฟไหม้ ไฟเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นาโอโกะข้างในใจร้อนมากจนเธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ในเวลาที่เกิดอันตรายเท่านั้น เธอค้นพบบางสิ่งที่แปลกประหลาดมากบนพื้น ปรากฏว่ามีพรมอยู่ใต้เท้าของเธอ ยกพรมขึ้นแล้วมองดู มีทางออกด้านล่างจริงๆ หลังจากที่เธอกระโดดลงมา